ถ่ายไม่ทุกวัน หลายๆวันถ่ายที เป็นปัญหาที่คุณจะเป็นริดสีดวงทวารมาป้องกันริดสีดวงทวารกันเถอะ คลิปนี้แนะนำเลยนะ ถ้าใครมีปัญหาตามที่กล่าวข้างต้นนะ คุณสามารถใช้สมุนไพรตัวนี้ ตัวนี้คือตัวไหน ตัวนี้คือตัวที่คุณรู้จักอย่างดีเลยนี่มะเขือพวงค่ะ แค่คุณนำมะเขือพวงนะ สามารถเด็ดเขาออกมาอย่างเงี้ย หลายๆเม็ดเนี่ย5 6 7 8 เม็ดเนี่ยนำมากินนะกินกับน้ำพริกก็ได้ หรือจะกินแก้มกับพวกแกงก็ได้นะ หรือหลายคนบางคนก็เอาไปเผาไฟ บางคนก็ไปต้มนำมาดื่มกินเถอะ สามารถป้องกันการเกิดริดสีดวงทวารของคุณได้นะ คลิปนี้นะ คุณลองทำตามนะ มันได้ผลจริงๆเนาะ ปัญหาเรื่องสุขภาพนะ พูดอยู่เรื่อยพูดทุกคลิปเน้นทุกบ่อยเลยพูดกันง่ายๆนะ ถ้าคุณเห็นเบญพชระนะ คุณต้องนึกถึงเกี่ยวกับอาการเกี่ยวกับช่องท้องทั้งหลายนะ ไม่ว่าจุกแน่นท้องเสียดชายโครงบางคนนะ มีปัญหาเรื่องตกใจง่ายนะ มือสั่นๆนะใจสั่นๆใจเต้นเร็วๆอย่างเงี้ย แล้วก็เหนื่อยหายใจไม่อิ่มอย่างเงี้ย อาการพวกนี้ถ้าคุณปล่อยไปนะ มันทำให้คุณนะเป็นโรคร้ายอ่ะพี่หมอบอกได้คุณจะเป็นโรคร้ายได้เลยนะ ดังนั้น พี่หมอเป็นที่ปรึกษากันหลายๆท่านหลายๆคนนะหายได้ดีมากๆ คุณอยากหายแล้วหรือยัง ถ้าคุณอยากหายเมื่อไหร่สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ 097 289 4916 เบญพชระค่ะ